หลังแท่งนี้ครับเป็น final ครับดูดูแค่แท่งนี้ครับมันจะเบรกหรือว่าจะไม่เบรกนะครับถ้าไม่เบรกนะครับก็วัดกันที่ปลายไส้นะครับ ออเดอร์ตรงนี้เป็นขาขึ้นนะครับตอนนี้พี่อัยกำลังรอดูอยู่ว่ามันจะเบรกกรอบ ด้านบนขึ้นไปได้ไหม นะครับ สังเกตตรงนี้นะครับ ความเป็นปัจจุบันขาขึ้นนะฮะแล้วก็ มาสร้างกรอบ sideway อยู่ตรงนี้นะครับถ้าเบรกขึ้นก็จะกดตามนะครับถ้าเบรกลงก็จะกดตามเหมือนกันนะครับเพราะว่าภาพรวมใหญ่จริงๆแล้วก็เป็นขาลงนะครับแต่ว่าความเป็นปัจจุบันเนี่ย มีการปรับขึ้นนะครับมีการสร้างกรอบ พักราคาอยู่ตรงนี้นะครับเหมือนกำลังเลือกทางว่าเฮ้ยจะไปทางไหนดีนะครับถ้ากราฟทรงนี้นะครับสร้างกรอบพักราคาอยู่ประมาณสิบกว่านาทีถ้าเลือกทางใดทางหนึ่งนะครับก็ มีโอกาสนะครับที่กราฟจะไปต่อแต่ถ้าเกิดว่าตรงกับแท่ง The Final นะครับเราจะวัดกันที่กรอบสองกรอบที่ พี่อัย ตีไว้นี่นะครับ ถ้าตรงกับแท่ง The Final แล้วไม่เบรกนะฮะเราจะวัดกันที่กรอบสองกรอบนี้นะครับกราฟค่อนข้างที่จะมีไส้ในทุกๆแท่งเทียนเลยนะครับแต่ถ้าเบรกจะกดตามนะครับถ้าไม่เบรกก็จะ กดที่กรอบนี้นะครับหลังแท่งนี้ครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับหลังแท่งนี้นะครับมาดูกันน้องดูใหม่นะครับความเป็นปัจจุบันนะครับปรับตัวสูงขึ้นนะแล้วมาสร้างกรอบ พักราคาอยู่ตรงนี้นะครับเหมือนกำลังเลือกทางว่าอาจจะไปต่อตามความเป็นปัจจุบันของกราฟนะครับหรือนะครับหรือจะลงต่อตามเทรนใหญ่นะครับตรงนี้อาจจะเป็นการขึ้นมาสร้าง swing high เพื่อที่จะลงต่อก็เป็นไปได้ทั้งสิ้นนะครับ แต่ถ้าไม่ผ่านนะครับไม่เบรกนะพี่อัยจะกดที่กรอบนะครับกรอบที่พี่อัยตีไว้นี่นะครับเพราะว่า แท่งต่อไปจะเป็นแท่ง The Final นะฮะ มาดูกันนะครับด้านบนนี่แรงเทขายทั้งนั้นเลยนะครับ หลังแท่งนี้ครับเป็น final ครับดูดูแค่แท่งนี้ครับมันจะเบรกหรือว่าจะไม่เบรกนะครับถ้าไม่เบรกนะครับก็วัดกันที่ปลายไส้นะครับวัดกันที่ปลายไส้แพ้ชนะก็ ให้ตลาดมันตัดสินนะครับพี่อัยกดเลยครับพี่อัยกดเลยแท่งนี้เป็น final นะครับตอนนี้เก้าโมงตรงนะครับ เก้าโมงตรงอันนี้ถ้าเกิดว่าน้องๆขยับเป็น time frame หนึ่งชั่วโมงนะครับมันจะขึ้นมายาวๆเลยนะครับแล้วก็โดยธรรมชาติของกราฟนะครับมันควรจะทิ้งไส้นะครับเราก็วัดกันที่ ปลายไส้นะครับอันนี้เป็นหลักการง่ายๆเลยนะครับ มาดูกันที่หนึ่งนาทีนะครับดูว่าแท่ง The Final ของพี่อัยนะครับ ถูกแท่งถูกที่ถูกเวลาจริงหรือเปล่านะครับนะ นี่นะฮะ มั่นใจกดตั้งแต่เปิดแท่งเลยนะครับว่ากราฟควรจะต้องทิ้งไส้บนนะครับ ไม่มีอะไรยากครับ ถ้าเราเข้าใจพื้นฐานเข้าใจที่มาที่ไปของมันนะครับ Binary นะครับ วัดกันแค่จุดนะครับ เพราะฉะนั้นแพ้นิดเดียวชนะนิดเดียวก็ ส่งผลนะครับ ก็เรียบร้อยนะครับ สวยงามครับ The Final ใครต้องการที่จะเรียนรู้นะครับ ทักหาพี่อัยนะครับ สวัสดีครับผม